โอ้ปลาช่อน มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เอ็นจอย พามาอยู่ที่บ่อไทนานา ฟิชชิ่งแอนด์ฟาร์มนะคะ วันนี้แอบกระซิบว่าพายูทูบเบอร์คนดังของเรามาด้วยนะคะ นี่เลยน้องก๊อฟฟี่ของเรานี่เอง
สวัสดีครับ
แอบเอามาเชือดรอบนี้เดี๋ยวคอยดูนะว่าผลงานจะเป็นยังไง
เจ็บหนักเจ็บหนักวันนี้เจ็บหนัก
<laughs> จะพามาเชือดจะพามาเชือด เดี๋ยวอันนี้คือรถที่เราจะเดินทางเข้าไปในบ่อนะคะ เรามาตกปลาช่อนไทย นี่มา วันนี้มากันสี่คนนะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าวันนี้ผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เอาละครับ ในขณะที่เราตีเบ็ดน้องกอฟฟี่ของเราก็ได้ตัวขึ้นมาแล้ว
ปริศนา หนักมาก ไม่รู้ ตาขวานะจ๊ะ ตาขวานะจ๊ะ ทำอะไรไม่ได้เลย ตั้งคันอย่างเดียว ชะโดเหรอ มันมีชะโดวะ
มีมีกระพงแล้วก็มีปลาบึก
หรอแต่หนักมากเลยนะ
สวาย
แบบหนักตื้อๆอะ โดนอะไรไม่รู้อะ ไปแล้วออกแล้วเว้ย ตื้ออะ ตื้อๆอะ โอ้ไปแล้วเว้ย อุ้ยปลาอะไรวะ
อ่ะน้ำเป็นคลื่นเลย
อุ้ย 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 ไม่รู้ เกี่ยวโดนอะไรไม่รู้ ดูดิ โดนอะไรไม่รู้ ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากตั้งคันอย่างเดียวอ่ะ เบรกแข็งนั่นน่ะ ขนาดเบรกแข็งนั่นน่ะ โอ้ย สุดขอบบ่อเลยอ่ะ นี่ปลาอะไรวะ
ไปเกี่ยวตัวมันมาแน่แบบเนี้ย เกี่ยวอะไร
ยกยกยกหน่อยยกหน่อย มาละ
ซ้ายพี่อยู่ซ้ายหน้าพี่อะ
ใช่เหมือนกระพงเลยครับ
ฮะ
ไม่ใช่เหมือนกระพงเลยเหมือนกระพงเลย
กระพงเหรอพี่
เหมือนกระพงเลยอ่ะ
ซูมไปดูหน่อยซูมไปดูหน่อยมันคือปลาอะไร กระพงปะ
มันเหมือนกระพงอ่ะ ไม่ใช่แล้วเหมือนกระพงอ่ะเหมือนกระพงอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เนี่ยน่าจะกระพง
กระพงปะ
กระพง
กระพงกระพงกระพง
โอ้ย
เห็นครึ่งตัวแล้ว
ก็บอกแล้วกระพง
ผิดคิวที่จริงใจ
ค่อยเล่นเดี๋ยวหลุด
แล้ว
ช้อนหัวนะช้อนหัวนะเอาจุ่มลงไว้เอาจุ่มลงไว้กระพง
อุ้ยไซส์ไหนเนี่ย
น่าจะมีหกเจ็ดตัวเนี้ย เอาแล้วน้องก๊อฟเราครับโดนผิดคิวครับ
น้ำเช้าเว้ย
ว้าวได้กลับบ้านเลยตัวเนี้ย เป็นไงครับ ผิดคิวเกี่ยวหลังของแท้
โคตรเหนื่อย ฮะน้ำเช้าน้ำเช้า
เรามาดูตัวปลากันนะครับ
เกี่ยวหลังแน่นๆ นะไม่มีหลุด
เต็มคีบ
ตึงตึงตึง กระพรงกระพรง
นะฮะเปิด
ไม่ใช่ช่อนน่ะ ไม่รู้
โอ้เต็มปากด้วยไม่ต้องไม่ต้องอย่ายกมันหนักมันหนักเยอะอยู่มันหนักเยอะอยู่
มาจับเบ็ด
ระวังมือ ระวังมือ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ปุ้ย
วัน
ฮะ
วันนี้คือ วันนี้คือเราจะไม่เอาปลาช่อนเลยใช่ไหม เราต้องการที่จะแบบผิดคิว
ยกปลายหน่อย
ตลอด เฮ้ย โจ๊กเกอร์
ที่ปากล่าง
เปิด
เฮ้ย
แมนแมน
เอาเรื่องนะครับ
ปาไหน
เอาเรื่อง
ปาไหนปาไหน
เฮ้ย วันนี้เราไม่ได้ปลาช่อนเลยนะ ตั้งแต่เช้า ส่วนใหญ่จะเป็นผิดคิวทั้งนั้นเลย
เลย
อืม เพราะว่าที่เนี่ยมีปลาค่อนข้างที่จะเยอะเลย หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ที่ไทนานา ฟิชชิ่งแอนด์ฟาร์มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้อะไรมาเพิ่ม ขออนุญาตแย่ง ทีมงานเราขอเป็นปลาช่อนขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าผิดคิวกันตลอดเลย ปลานอกเกมทั้งนั้นเลย
ซ่อนนะครับ
อ๋อปลาช่อน มาแล้ว
เต็มปาก
นี่แรมเพจครับแรมเพจ
สุดยอดครับแหลมเพจ ถ้ามีสปอนจะดีมากเลยครับ
<laughs> เอาอีกแล้วมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว ปลาอะไรอะปลา
ผมเป็นคนในเกม
ปลาข้อปลาข้อ โอ้นางสู้แบบชิวๆปลาข้อ นี่โอ้ เอาอีกแล้วแรมเพจ
เต็มปาก
โหแรมเพจแม่งเอาเรื่องว่ะ
ไงมีสปอนไหมครับ
มีสปอนไหมเนี่ย แรมเพจครับแรมเพจ
พี่เดียมพี่เดียวมีสปอนไหม
สรุปผลงานของวันนี้นะคะ จอยได้เป็นปลานอกเกม เป็นปลาปุ้มปุ้ยนะคะ แล้วก็ส่วนน้องก๊อฟก็ได้เป็นปลากระพงกับอย่าเรียกว่ากระพงเลยเรียกกระพง เพราะว่ามันตัวใหญ่มากอืมได้กระพงไซส์แบบเกือบสิบป่ะทุกคน ส่วนพี่ที่มาด้วยอีกสองคนก็ได้เป็นปลาในเกมนะปลาช่อนเพราะเรามาตกบ่อปลาช่อนกัน ถึงวันนี้จะไม่ได้ปลาช่อนแต่ก็นั่นแหละค่ะ ได้ความสนุกสุดท้ายแล้วเราก็พาตัวเองมาเชือด <laughs> ตอนแรกต้นคลิปบอกว่าจะพาก๊อฟมาเชือดใช่ไหมสรุปว่าพาตัวเองมาเชือดนะได้แค่ตัวเดียวได้แค่แต้มเดียวด้วยโอ้โหแย่จัดแต่ว่าไม่เป็นไรก็ยังถือว่าประสบความสำเร็จนะนี่พี่เขาก็ยังได้มาเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนก็ยังไงก็กดฝากติดตามไปด้วยนะคะเดี๋ยว เอนจอย จะพาไปทัวร์บ่อไหนอีกนะเดี๋ยวก็รอดูขอบคุณครับ